สวัสดีค่ะ พบกับครูขวัญในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะคะเราก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม มีชื่อหน่วยว่าความเป็นมาของชาติและภูมิปัญญาไทย เราก็จะมาเรียนเรื่องบุคคลสำคัญในท้องถิ่นนะคะ ตัวชี้วัดส สี่จุดสาม ป สองทับหนึ่ง ระบุบุคคลสำคัญที่ทำประโยชน์ต่อท้องถิ่นหรือประเทศชาติ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถเข้าใจเกี่ยวกับบุคคลสำคัญที่ทำประโยชน์ต่อท้องถิ่นหรือประเทศชาติ เรามาทบทวนความรู้เมื่อคาบที่แล้วกันนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในด้านต่างๆ นักเรียนสามารถเข้าใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในด้านต่างๆ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้านอาชีพ การเปลี่ยนแปลงด้านที่อยู่อาศัย และการเปลี่ยนแปลงด้านการดำรงชีวิตค่ะ เรามาดูนะคะ ประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในท้องถิ่นที่น่าภาคภูมิใจว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ว่าจะมีใครบ้าง ในแต่ละท้องถิ่นจะมีบุคคลที่มีความสามารถและทำคุณความดีต่อบ้านเมืองทุกยุคทุกสมัยนะคะ สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในท้องถิ่นและคนในชาติ การศึกษาประวัติบุคคลสำคัญในท้องถิ่นและผลงานของท่านเหล่านี้ จะช่วยให้เรานำไปใช้ไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ บุคคลสำคัญคนแรกนะคะ ก็คืออะไรคะ ท้าวสุรนารี หรือย่าโมนั่นเองนะคะ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ มีตั้งอยู่ที่ประตูชุมพลจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เป็นอะไรคะ อยู่ในภาคอีสานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติความเป็นมาของท้าวสุรนารี ว่าท่านเนี่ยจะมีผลงานอะไรนะคะ ให้เราได้ศึกษาและนำมาเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ท้าวสุรนารีเดิมชื่อว่าโมนะคะ เป็นชาวนครราชสีมา เป็นธิดา เป็นลูกสาวนะคะ ธิดาของนายกิมกับนางบุญมา และเกิดในตอนรัชกาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้แต่งงานกับนายทองคำ ต่อมามีบรรดาศักดิ์เป็นพระยาปลัดรองเจ้าเมืองนครราชสีมา คุณโมจึงมีบรรดาศักดิ์เป็นพระยาปลัดรองเจ้าเมืองนครราชสีมา คุณโมจึงมีบรรดาศักดิ์เป็นคุณหญิงนะคะ หรือเรียกว่าคุณหญิงโม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด ต้นรัชกาลที่สาม เจ้าอนุวงศ์ผู้ครองนครเวียงจันทร์คิดก่อการกบฏนะคะอ่าก่อการกบฏหมายถึงการทรยศหรือการโกงนั่นเอง ได้ยกกองทัพใหญ่หมายจะเข้ามาตีกรุงเทพมหานคร โดยผ่านทางนครราชสีมา ขณะนั้นพระยานครราชสีมาเจ้าเมืองกับพระยา ปลัดรองนครราชสีมาไปราชการที่เมืองขุขันธ์ โดยมีข้าราชการติดตามไปด้วยจำนวนมากนะคะ ภายในเมืองนครราชสีมาจึงเหลือผู้คนอยู่น้อย เจ้าอนุวงศ์ได้หลอกชาวเมืองว่าทางกรุงเทพมหานครเนี่ย มีข้าศึกมาประชิดพระนครต้องยกกองทัพไปช่วยนะคะ ชาวเมืองคิดว่าเป็นความจริง จึงไม่ได้ต่อต้านเจ้าอนุวงศ์โดยยอมให้ผ่านเข้าเมืองพร้อมกับจัดเตรียมเสบียงอาหารให้เรียบร้อยเลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ เจ้าเมืองอนุวงศ์เข้าเมืองได้แล้ว กลับกวาดต้อนชาวเมืองและเสบียงอาหารให้ทหารคุมกลับไปเวียงจันทร์ ในบรรดาผู้คนที่ถูกกวาดต้อนไปนี้ มีคุณหญิงโมรวมไปด้วยนะคะ คุณโมจึงได้วางแผนคิดกลอุบายอ่า คิดกลอุบายหมายถึงวางแผนนะคะ ให้บรรดาหญิงสาวที่ถูกกวาดต้อน ไปทำทีตีสนิทเอาใจทหารผู้คุม แล้วขอมีดไปตัดฟืนทำอาหาร ซ่อมพาหนะทำที่พักอาศัย จนทหารผู้คุมตายใจนะคะ เมื่อได้ เมื่อได้มีดมาก็นำมาตัดไม้เสี้ยมปลายให้แหลมเพื่อใช้เป็นอาวุธนั่นเอง ครั้นถึงคืนนัดหมายนะคะ คุณหญิงโมได้วางแผนให้บรรดาหญิงสาวเลี้ยงดูอาหารเครื่องดื่ม จนทหารเหล่านั้นเมาไร้สติขาดความระมัดระวังนะคะ คุณหญิงโมจึงนำกำลังชายหญิงที่ถูกกวาดต้อนเข้าโจมตี จนทหารเหล่านั้นถูกฆ่าตายจนเกือบหมด จนกระทั่งกองทัพจากกรุงเทพมหานครยกขึ้นไปช่วยและตีทัพ เจ้าอนุวงศ์แตกพ่ายไปค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ เมื่อความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยกย่องความกล้าหาญของคุณโม และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นท้าวสุรนารีค่ะ ต่อมาได้มีการจัดสร้างอนุสาวรีย์ของท้าวสุรนารี ซึ่งได้ทรงผมปีกอ่าทรงผมปีกก็คือเป็นทรงผมยาว เฉพาะกลางกระหม่อมตรงนี้ตรงกลางนี้นะคะอ่าตรงนี้อ่า แต่งกายด้วยเครื่องยศพระราชทานอ่าเครื่องยศก็จะหมายถึงเครื่องหมายแสดงเกียรติยศนั่นเองนะคะ พระราชทานคือการให้นะคะ มือขวากุมดาบอ่ ปลายดาบจรดพื้นมือซ้ายเท้าสะเอวเหมือนในรูปด้านหน้าเมื่อกี้ที่ครูขวัญให้เราดูนะคะ โดยสร้างไว้ที่ประตูชุมพลจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเป็นที่สักการะของชาวไทยอาเป็นที่กราบไหว้นะคะ ซึ่งเป็นที่รู้จักของชาวเมืองโคราชในนามย่าโมอ่า โคราชก็จะอยู่ใน ไหนคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะอ่านี้นะคะ เราก็จะได้ทราบประวัติบุคคลสำคัญก็คือใครคะเมื่อกี้ท้าวสุรนารีหรือชื่อเดิมเรียกว่า โมนะคะว่าท่านได้ทำ ประโยชน์ต่อท้องถิ่นหรือประเทศชาติอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แบบฝึกหัดค่ะในหน้าที่หกสิบ เรามาดูในข้อที่สองนะคะเราเปลี่ยนจากการแบ่งกลุ่มนะคะ เป็นให้นักเรียนเนี่ย ทำทำเป็นรายคนนะคะเป็นการบ้านเรามาดูใน หน้านี้นะคะอ่ะ ก็จะบอกว่าประวัติของท้าวสุรนารีหรือย่าโมนะคะว่าท่านเนี่ย อ่ะคุณประโยชน์ที่ท่านทำมีอะไรบ้าง อ่ะเราก็เขียนว่า อ่ะเช่นนะคะวางแผนคิดกลอุบายให้หญิงสาวที่ถูกกองทัพของเจ้าอนุวงศ์กวาดต้อนไปเอาใจทหารผู้คุมจนตายใจและมอมเมาด้วยสุราอาหาร จนทหารเจ้าอนุวงศ์เมามายไร้สติจึงนัดกันโจมตีทหารเหล่านั้นจนล้มตายไปเป็นจำนวนมากอันนี้เป็นคุณประโยชน์ที่ท่านทำไว้นะคะต่อไปผลดีที่เกิดขึ้นอ่าอย่างเช่นทำให้เจ้าอนุวงศ์ไม่สามารถยกทัพไปตีกรุงเทพได้นะคะแล้วก็แหล่งข้อมูลเราก็จะได้จากหนังสือ อ่า เรียนอ่า ประวัติศาสตร์ชั้นป สอง นะคะ หรือใครจะหามาจาก ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ แค่นี้ค่ะ หรือใครจะปริ้นรูปแปะตรงนี้ก็ได้นะคะเป็นรูปของท้าวสุรนารีมาแปะตรงนี้อาจจะแปะติดตรงนี้หรือไม่ติดก็ได้นะคะ เราเขียนมาสั้นๆพอให้เข้าใจนะคะอันนี้เขียนมาลูกนะ เราอ่าน อ่านอีกครั้งหนึ่งหรือฟังในคลิปอีกครั้งหนึ่งก็ได้แล้วก็ทบทวนนะคะหรือใครที่ตามคลิปไม่ทันก็ศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหน้าที่ห้าสิบเจ็ดถึงหน้าที่ห้าสิบเก้านะคะ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ